เทาเมกา หรือเทาเมทัลลิกที่ เป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายณตอนนี้นะครับ เป็นที่นิยมของวัยรุ่นสีซิ่งนะฮะ ทางลูกค้าทาง พัทยาโรงโป๊ะตะเคียนเตี้ยนะครับ สั่งมาเป็นจำนวนสี่ลิตรนะฮะ นี่ว่าอยากได้เทาเมกา ทางร้านก็จัดให้นะครับ ผลิตจาก แม่สีนิปปอนเพนนะครับ เป็นแม่สี master เกรด ทู เค นะฮะ ตัวนี้ ใช้บอลเกรดโตพิเศษนะครับ นี่จะมี เกล็ดวิบวับเล่นแสงนะครับ เนื้อข้นๆพ่นง่ายครับ ผสม สีหนึ่งส่วนทินเนอร์ หนึ่งถึงสอง ส่วนนะครับ แล้วก็พ่นสามรอบเคลือบเงา ก็จะได้ เฉดสีประมาณนี้นะฮะ นี่ฟิล์มสีเรียบเนียนพ่นง่ายถูกใจช่าง โดนแสงก็จะวิบวับ